ช่วงนี้ไปติดตามกันเรื่องของการเลือกตั้ง หกหก ก็เข้าใกล้ไปทุกวันแล้วนะครับ ช่วงนี้จะไปดูโฟกัสกันไปที่จังหวัดตราดนะครับ จังหวัดแห่งนี้มีที่นั่งสสแค่เก้าอี้เดียวเท่านั้นสำหรับสสเขต แต่การต่อสู้ของผู้สมัครสสของแต่ละพรรคนั้นก็เข้มข้นไม่น้อยกว่าพื้นที่อื่นเลยนะครับ ผมจะไปพูดคุยกับคุณสุรเดชคุ้มปากพิงครับท่านประชาสัมพันธ์จังหวัดตราดนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับบรรยากาศภาพรวมของจังหวัดตราดเรื่องของการเลือกตั้งเป็นไงบ้างครับตอนนี้ครับ
ก็ตอนนี้ถือว่าคึกคักนะครับ เพราะว่าผู้สมัครแต่ละรายนะครับ
ครับ
ก็ต้องเรียนพื้นฐานกันว่าที่จังหวัดตราดเนี่ยครับ มีเขตเลือกตั้งเดียวนะฮะ
ครับ
ก็คือทั้งจังหวัดเป็นเขตเลือกตั้งนะฮะ มีหน่วยเลือกตั้งจำนวน สามร้อยสิบสาม หน่วยนะครับ
ฮะ
ก็มีผู้มีสิทธิเลือกตั้งจำนวน หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพันสองร้อย คนนะครับ ก็แยกเป็นชาย
ครับ
แปดหมื่นห้าพันหกร้อยสี่สิบสาม คนนะครับ แล้วก็หญิง แปดหมื่นเก้าพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด คนนะครับ
ครับ
ก็ ในบรรยากาศก็ถือว่าทุกผู้สมัครทุกคนเนี่ยครับ ก็ใช้ เรื่องของสื่อ ไม่ไม่ว่าจะเป็นป้ายนะฮะ เรื่องของการใช้รถหาเสียงนะฮะ
ฮะ
หรือว่าการลงไปพบปะผู้คุยพูดคุยกับพี่น้องประชาชนในจุดที่มีคนหนาหนาหนาแน่นนะอย่างเช่นตลาดนัดอย่างเงี้ยครับ
อืม ครับ อ๋อ
การใช้สื่อโซเชียล ซึ่งในปัจจุบันต้องยอมรับว่า เข้าถึงง่ายแล้วก็ เข้าถึงในวงกว้างครับผม
ครับผู้สมัครตื่นตัวมากๆแล้วในมุมประชาชนล่ะครับถือว่ามีความตื่นตัวกับการเลือกตั้งคราวนี้ไหมครับ
ก็ประชาชนก็ถือว่าตื่นตัวนะครับให้ความสนใจนะครับ
ฮะ
เพราะว่าอย่างเช่นกรณีที่มีการลงไปช่วยลูกพรรคหาเสียงของ
อืม
จากส่วนกลางนะครับ ก็ก็ประชาชนก็ติดตามนะครับ
ครับ
ติดตามในเรื่องของการที่เขามาลงมาในพื้นที่นะครับผม
ฮะ อืมอืมพรรคการเมืองใหญ่ๆนี่ไปลงสมัครกันหลายพรรคไหมฮะ
อ๋อหลายหลายพรรคครับก็จะจะมีนะครับพรรคที่ใหญ่ๆก็จะมีทางพรรคก้าวไกลนะฮะ
อ่า อ่าสสเก่าก้าวไกล
พรรค สสเก่านะฮะ
ครับ
พรรคพลังประชารัฐนะครับ
พลังประชารัฐประชาธิปัตย์มาไหมครับ
พรรคเพื่อไทยนะ
อ่าพรรคเพื่อไทย
พรรคเสรีรวมไทยนะ
อ๋อ
พรรครวมไทยสร้างชาตินะ แล้วก็พรรคไทยสร้างไทยนะครับพรรคประชาธิปัตย์นะครับ
อ๋อ ครับ อืม
แล้วก็พรรคภูมิใจไทยครับ
อ๋อ
ก็
ฮะ
บรรยากาศที่ คึกคักมากขึ้นเนี่ยอีกที่ยกระดับก็คือในเดือนเมษายนที่ผ่านเนี่ยที่ที่
อืมอืม
ที่จะผ่านไปเนี่ยครับ
ครับ
ก็ทาง ผมขอไล่เรียงดังนี้นะฮะวันที่สิบเนี่ยครับทาง นายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจนะครับ
ฮะ
แล้วก็วันที่สิบเอ็ดเมษายนนะครับนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์นะครับ หัวหน้าพรรคก้าวไกลเนี่ย
อืม อืมพรรคก้าวไกล
ก็มีการลงลงพื้นที่ช่วยเหลือพรรคหาเสียงในพื้นที่จังหวัดตราดนะครับ
ครับ
วันที่สิบเก้าเมษายนนะครับ นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนะครับก็เดินทางมาในพื้นที่นะครับในจังหวัดตราดนะครับ
ครับ
วันที่ยี่สิบห้าเมษายนนะครับนายชวนหลีกภัยครับ ก็เดินทางมาช่วยลูกพรรคหาเสียงในจังหวัดตราดนะครับแล้วก็วันที่ยี่สิบเจ็ดเมษายนนะครับ
ครับ อ่า
นายรังสิมันต์โรมครับก็มีการลงพื้นที่ในจังหวัดตราดช่วยลูกพรรคหาเสียงในพื้นที่จังหวัดตราดครับ
ครับ อืมอืมอืมเท่าที่ฟังฟังมาก็เป็นก้าวไกลกับประชาธิปัตย์นะที่มาแบบเน้นๆเลยในช่วงเดือนเมษายนนี้
ใช่ครับ
อ่าฮะฮะ
เราต้องเราเรายังมีเวลาอีกสองอาทิตย์นะฮะก็บรรยากาศก็อาจจะคึกคักมากขึ้นก็ได้นะครับผม
ครับ อืม ตอนนี้พอมีข้อมูลจากทางกกตไหมครับว่ามีเรื่องร้องเรียนเข้ามาบ้างหรือยังครับตอนนี้
ครับจากการพูดคุยกับท่านกกตจังหวัดนะครับ นายสุพจน์ สังอยู่เนี่ยครับก็บอกกับเราว่าตอนนี้ยังยังไม่ครบ
ครับ
เรื่องร้องเรียนเรื่องคัดค้านนะเข้ามานะครับ
อืม
แต่ว่าจากข้อมูลปีที่แล้วที่ท่านเล่าให้ฟังก็คือปีสองพันห้าร้อยหกสิบสองเนี่ยก็ก็เรื่องร้องเรียนกับเรื่องร้องคัดค้านจะไม่มีนะฮะ
เอาไม่มีเลยเหรอฮะ
ครับผม
อ๋อครับแล้วการเตรียมความพร้อมตอนนี้ครับทั้งเรื่องของสถานที่เรื่องอุปกรณ์แล้วก็เรื่องอื่นๆการจัดอบรมคณะกรรมการการเลือกตั้งตอนนี้เป็นไงบ้างครับ
ก็ทางกกตก็ได้ดำเนินการมีการจัดอบรมไปแล้วนะครับให้ความรู้อ่าแล้วก็ทั้งผู้สมัครแล้วก็คนที่ทำงานและเกี่ยวกับการจะอยู่ที่ตามหน่วยเลือกตั้งในตามตามหน่วยต่างๆไม่ว่าจะเป็นพื้นที่บนบกบนเกาะนะครับอันนี้ก็มีการจัดเลือกการเลือกตั้งที่เหมือนกันนะครับไม่มีอุปสรรคใดๆทั้งสิ้นนะครับ
ครับ ครับ ฮะ ครับปีนี้แสนเจ็ดหมื่นกว่าคนกกตมีการตั้งเป้าตัวเลขไว้ไหมครับอยากให้มีคนออกมาใช้สิทธิ์สักกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
ก็เมื่อคราวที่แล้วนะครับก็พี่น้องประชาชนที่มีสิทธิ์ก็ออกมาใช้สิทธิ์ เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ กว่าๆนะครับ
ครับ
ซึ่งในปีนี้ท่านกกต ก็บอกครับเราว่าจะ ให้เป็นสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ
อืมอืม
ผู้มาใช้สิทธิ์ก็ มีการรณระดมเรื่องของการประชาสัมพันธ์นะครับสร้างการรับรู้ให้พี่น้องประชาชน
ครับ
มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งครับให้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปครับ
ครับเอาช่วงสุดท้ายครับท่านประชาสัมพันธ์เชิญชวนพี่น้องประชาชนแสนเจ็ดหมื่นกว่าคนของจังหวัดตราดมาเลือกตั้งกันครับ
ก็ ทั้งการเลือกตั้งในในครั้งนี้นะทุกครั้งนะครับ ก็เป็นความรับผิดชอบต่อบ้านเมืองนะครับ ในการปกครองตามระบอบประชาธิปไตยก็ถือว่าการเลือกตั้งเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดนะครับ
ครับ
เพื่อให้ได้ตัวแทนที่ตนต้องการนะครับ นอกจากนี้นะครับ กฎหมายยังกำหนดให้การไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งเป็นหน้าที่ของทุกคนนะครับ ซึ่งถ้าไม่ไปโดยมีไม่มีเหตุแจ้งก็จะทำให้เสียสิทธิ์ตามกฎหมายที่กำหนดนะครับ ก็ฝากไว้นะครับ วันที่เจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ แล้วก็วันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะครับ เวลา แปดนาฬิกาจนถึง สิบเจ็ดนาฬิกาครับผม
ครับ วันนี้ขอบพระคุณมากนะครับ ท่านประชาสัมพันธ์ครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ ท่านประชาสัมพันธ์จังหวัดตราดนะครับ คุณสุรเดชคุ้มปากพิงนะครับ